ยังไงครั้งสุดท้าย อุ้ยมาพันแปดยังไงครั้งสุดท้าย อุ้ยมาพันแปดสวยดอกนี้สองร้อยสี่สิบแปลงเป็นวายเรียบร้อยยังไงดอกนี้โอ้ยมาอีกอย่างนี้โอ้โหเก้าพันโอ้ยแปดสวยดอกนี้สองร้อยสี่สิบแปลงเป็นวายเรียบร้อยยังไงดอกนี้โอ้ยมาอีกอย่างนี้โอ้โหเก้าพันโอ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีสวัสดีครับพบกับผมมิงโก้มิงโก้สล็อตอีกแล้วตามเคยนะครับนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมกาฮิชาฟอร์จูนหรือโชคลาภแห่งคเนศนะของค่าย PG นะทุกคนนะ อ่ะเรามาดูกันซิว่าเกมนี้นะอยู่ในช่วง bonus time นะจะแตกดีแค่ไหนนะวันนี้ผมก็พกทุนมาที่ห้าร้อยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ตารางการจ่ายรางวัลกันก่อนนะฮะตัววัวจะจ่ายเยอะสุดนะฮะส่วนผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะจะจ่ายน้อยลงมานะฮะแล้วก็ เป็น scatter นะฮะสี่ตัวเข้าหมุนฟรีแปดรอบนะครับนะคร่าวๆก่อนนะจะประมาณนี้นะทุกคนนะ
Okay.
มาดูซิว่าในช่วงเวลาแบบนี้มันจะแตกดีหรือเปล่านะผมขออนุญาตเปิดไปก่อนเลยกันนะคือวันนี้จะไม่ล้างหน้าเกลือนะดูซิว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะ <laughs> มาขอเปิดไปที่ bet ห้านะทุกคนนะมาดูซิว่าเอ้ย bet สิบไปเลยยังไง ผมมั่นใจนะว่าช่วงเวลานี้มันต้องแตกดีนะทุกคนนะแต่ว่าเราก็เตรียมทุนมาแค่ห้าร้อยนะทุกคนแต่ก็ต้องดูก่อนนะฮะว่ามันจะแตกดีไหมนะมาเอาใจช่วยฮะไปยังไงมาคิวมาแล้วสวยมาไหลไหม ไหลมาเออแปลงโอ้โหแปลงแจกน้อยจังวะ โอ้โหต้องขอพรข้อไหนวะเนี่ยถึงจะได้นะ <laughs> นะได้มาสิบแปดนะทุกคนนะ ไปสำหรับใครนะที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะฮะนะ ก็ มาดูครับยาวๆว่าเป็นยังไงตรงนี้อู้เจแถวสามไม่มีว่ะโอ้โหน่าเสียดายนะ มาเหลืออยู่สามร้อยแล้วตอนนี้สามร้อยกว่าแล้วอ่ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เฮ้ยมันจะไม่มาจริงเหรอวะแล้วบอกช่วง bonus time ยังไงอุ้ยมาตรงนี้ยังไงยังไง ยังไงมาอีกอุ้ยแปลงอีกอุ้ยตรงนี้อู้เต็มเครื่อง ตรงนี้ผู้หญิงนะเต็มหน้าตรงนี้โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้ว ยังไง มาใครนะที่อยากจะลองอยากเล่นนะฮะลิงก์ด้านล่างได้เลยนะตอนนี้นะฮะเป็นช่วงฟรี bonus time นะฮะ ต้องบอกว่าแตกดีจัดโอ้โห หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดสวยๆครับซุปเปอร์นะทุกคน มา ในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ยอมแค่นี้ฮะขอปัดขึ้นไปเลยห้าสิบไปเลยเออสามสิบหมุนนะมาดูซิว่าสามห้าสิบห้าพันห้ามาผมลงทุนไปพันห้าผมจะได้เท่าไหร่มาดูซิ สวยๆยังไงแปลงไปแปลงไปหนู ยังไงมาอีกเออแปลงอีกยังไงโอ้โห ไม่เต็มหน้าวะ น่าเสียดายนะสามร้อยห้าสิบห้าเออไม่เป็นไร มาดูที่สามสิบหมุนเราจะได้เท่าไหร่นะสำหรับ bet ห้าสิบนะทุกคนนะ สำหรับใครนะที่ยังไม่รู้นะครับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่แบบแตกดีนะเป็นเกมแตกดีแตกหนึ่งที่ทางแอดมินเขาแนะนำมานะฮะเขาบอกว่าเกมนี้นะฮะแตกดีนะช่วงเวลาแบบนี้นะทุกคนมาดูซิว่า จะแตกดีตามที่แอดมินเขาบอกกันไหมทุกคนหูยังไงหูวัวแถวสองแถวสาม มาได้แถวสามนะแถวสองกับแถวหนึ่งไม่มาหูวัวนะจ่ายสูงสุดนะครับแต่เป็นวัวนะทุกคนนะเฮ้ยมา ไงไป ยังไงโอ้ยโคมไฟแถวแรกไม่มานะเชิงเทียนดิเออ <laughs> นะโอ้ยเลยสิบหมุนโอ้ยยังไม่มาเลยอ่ะโอ้ไม่มีอะไรแตกอื้ออะอื้ออะเลย ไม่ไหลเลยนะ scatter ก็ยังไม่มีนะมาแค่สองตัวโหน่าเสียดายว่ะ นะเฮ้ยเหลืออยู่เจ็ดร้อยแล้วว่ะทุกคน ยังไงดีวะ อ่ะเอาให้หมดไปเลยล่ะมาแล้วสิบหมุนนะไปสิบหมุนก็ห้าร้อยแล้วทุกคนนะมาดูซิว่ามันจะแตกดีไหมนะแอดมินบอกว่าเกมนี้แตกดีจัดแล้วฮะมาดูซิว่าจะ เป็นอย่างที่แอดมินพูดหรือเปล่ามาอุ้ยแปลงเป็นวายอุ้ยดอกนี้สองร้อยหกสิบห้ามาแล้วไหลต่อไหมไหลต่ออุ้ยพูดไปทันขาดคำมาครับดอกนี้โอ้โหเต็มเครื่องเอามาต้นตูมาแล้วโอ้โห นะสำหรับใครนะครับนะที่อยากจะลองจะเล่นแบบนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับส่วนใครที่อยากจะรู้นะครับว่าช่วง bonus time นะเวลาไหนนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับสามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับนะเขาจะบอกนะครับว่าช่วงเวลา bonus time นะครับอยู่ช่วงเวลาไหนนะทุกคนมา สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับสวยๆ super mega เอ้ยไม่มี mega ดิซูเปอร์ดิ <laughs> ชอบอ่านเกินนะทุกคนนะ ยังไงโอ้โห สวยครับคิวมาแล้วโอ้ยไม่ไหลต่อว่ะ มา ขออีกสักรอบแล้วกันนะขอเป็น bet เท่าไหร่ดีทุกคนเอาเป็นคูณสองไปเลยอ่ะเอาเป็นร้อยหนึ่งอ่ะ สักสิบหมุนก็พอสิบหมุนนี่ก็พันหนึ่งแล้วทุกคนนะมาดูซิว่าเงินพันเราจะได้ทุนหรือว่าขาดทุนนะทุกคนแต่ตอนนี้เรามีกำไรแล้วไม่ซีเรียสนะฮะเรื่องนี้นะมาอุ้ยมายังไงครั้งสุดท้าย อุ้ยมาพันแปดสวยดอกนี้สองร้อยสี่สิบแปลงเป็นวายเรียบร้อยยังไงดอกนี้อุ้ยมาอีกอย่างนี้โอ้โหเก้าพันโอ้ย เต็มเครื่องฮะโอ้โหลงทุนมาคุ้มดอกนี้คุ้มฮะคุ้ม คุ้มเลย นะสำหรับใครนะที่อยากจะลองจะเล่นแบบผมอยากแตกแบบปังๆแบบผมนะฮะลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้เรียบร้อยนะฮะเป็นช่วงเวลา bonus time นะ ส่วนใครนะที่อยากจะรู้ครับก็ทักหาแอดมินที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะ มา Super Mega มาจบที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซื้อสวยครับโอ้โหดอกนี้เต็มเครื่องนะฮะสำหรับผมนะก็พกทุนมาแค่ห้าร้อยนะทุกคนนะก็ถือว่าแตกดีกันเลยทีเดียวนะในช่วงเวลา bonus time นะอ่ะขออนุญาตปัดเศษหน่อยแล้วกันนะเหลือแค่ให้มันถึง หมื่นหกพัน แล้วกันให้มันเหลือแค่ หมื่นหกพัน ก็แล้วกันนะทุกคนนะเผื่อมันจะมีอะไรแตกอีกสักหน่อยนะทุกคนโอ้โห นะก็จบที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะทุกคนสำหรับทุนแค่ห้าร้อยแต่ว่าช่วง bonus time นี่ก็ถือว่าแตกดีนะครับสำหรับเกมนี้นะกาฮิชานะครับนะของค่าย พี จี สำหรับคำพูดคำจาใดนะครับนะสำหรับคลิปนี้ที่ไม่สุภาพนะต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยส่วนใครนะฮะที่อยากจะลองจะเล่นนะครับก็ลิงก์ด้านล่างนะครับผมปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครนะที่อยากจะรู้ช่วงเวลา bonus time ก็ลิงก์ด้านล่างครับสามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
It's your chance to be ruthless.